มาต่อกันที่โครงการดีๆนะคะ ทางด้านของจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดโครงการส่งเสริม แล้วก็พัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ในหลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่นะคะ การปลูกพืชผักของจังหวัดชลบุรีค่ะ นายอดุลคนมั่นค่ะสหกรณ์จังหวัดชลบุรีนะคะ พร้อมด้วยนางศรีจันยาสดสิริวิรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ได้ลงพื้นที่จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตรการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่การปลูกพืชผักจังหวัดชลบุรี ณ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดิน อำเภอหนองใหญ่จำกัดนะคะระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับโครงการดังกล่าวนี้นะคะเกิดจากการที่รัฐบาลกำหนดนโยบายการบริหารจัดการที่ดินของประเทศ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และพัฒนาศักยภาพการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด สมดุลเป็นธรรมอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของประเทศ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานคณะอนุกรรมการ ส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ให้มีอำนาจหน้าที่ส่งเสริมและ พัฒนาอาชีพการตลาดและสาธารณูปโภคต่างๆ ในพื้นที่ที่มีการจัดคนลงแล้ว ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะอนุสามนี้ ทั้งนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีค่ะได้เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงดำเนินการจัดอบรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่การปลูกพืชผักจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดของเกษตรกร สมาชิกสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่จำกัด ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การใช้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างยั่งยืน ให้สามารถแก้ปัญหาหรือบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร สร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ